สำหรับคนไข้ที่มีอาการปวดไหล่นะอย่างเคสเนี่ยอายุ ห้าสิบหก ปี มีอาการปวดไหล่เนี่ยมา สอง เดือน ถ้าพอเริ่มปวดปุ๊บเนี่ยมันจะ กางไหล่ไม่ขึ้นเลยนะเนี่ยลองดูนี่นะอันนี้เป็นมา สอง เดือนละนะฮะเนี่ยอันนี้กางกางไหล่ไม่ออกนะอันที่หนึ่งยกไปด้านหน้าก็ติดนะไปไปได้ไม่สุดนะไปได้แค่นี้นะพอมาด้านหลังก็ติดนะ อันนี้เป็นโรคที่เรียกว่าเป็นโรคไหล่ติดนะหรือว่าเรียกเป็น frozen shoulder นะปัญหา frozen shoulder เนี่ยหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง มันก็เกิดจากว่าอยู่ดีมันก็มีการอักเสบซึ่งอาจจะไม่ทราบสาเหตุ หรือว่าอาจจะมีการกระตุ้นเกิดการอักเสบ หรือว่ามีการอักเสบของข้อตรงนี้พออักเสบปุ๊บมันทำให้เกิดแคปซูลของข้อเนี่ยมีการอักเสบโดยรอบ พอแคปซูลของข้อเนี่ยอักเสบโดยรอบปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้เกิดการหดรัดตรงบริเวณของหัวไหล่เพราะฉะนั้นคนไข้จะมีอาการปวดค่อนข้างเยอะอันที่หนึ่งนะอันที่สองคือเวลาจะกางไหล่ขึ้นมาเนี่ยมันก็กางไม่ได้เพราะว่าแคปซูลเนี่ยปริมาณของไอ้ข้อเนี่ยมันหดรัดลงมา ก็เลยทำให้มีการหดรัดของแคปซูลนะครับงั้นเจอคนไข้ที่มีอาการปวดไหล่เนี่ยหนึ่งก็คือควรจะต้องเอ็กซเรย์เพื่อจะดูว่ากระดูกเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า อันที่สองคือตรวจอัลตราซาวน์นะเพื่อดูว่าเส้นเอ็นเนี่ยมีพยาธิสภาพอะไรบ้างนะครับเนาะอย่างรายนี้นะเดี๋ยวเราจะตรวจดูสภาพของเส้นเอ็นนิดนึงว่าเป็นไงบ้างอันนี้ที่เราตรวจเนี่ยที่คือว่าเอ็นตรงนี้มันอักเสบเนาะอันนี้คือของ bicep tendon นะตรงนี้นะเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นน้ำที่มีการอักเสบอยู่นิดนึงนะครับเนาะอันนี้คือเรียกว่าเป็น bicep tenosynovitis นะเนี่ยตรงนี้ที่มีการอักเสบอยู่นิดนึงนะฮะตรงนี้ นะ แล้วก็โดยรวมเนี่ยสภาพเส้นเอ็นเนี่ยอยู่ในสภาพดีไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าปัญหาคือตอนนี้ไหล่ติดนะแล้วก็เอ็นตรงนี้มันมีการบวมเล็กน้อยแค่นั้นเองไม่เยอะเท่าไหร่นะอันนี้คือเป็น supraspinatus นะครับไม่มีขาดไม่มีฉีกขาดนะ เพราะฉะนั้น มีลักษณะของไหล่ติดนะซึ่งการรักษาเนี่ยจะประกอบด้วย สองสาม เรื่องเนาะอันที่หนึ่งคือถ้าเกิดมีอาการปวดเนี่ยเราก็จะฉีดยาเพื่อลดอักเสบลดปวดนะแล้วบางคนก็จะมีการฉีดน้ำหล่อเลี้ยงข้อเทียมเข้าไปด้วย เพื่อให้ข้อมันลื่นได้ดีขึ้นอันที่หนึ่งนะครับนะอันที่สองก็คือว่า อาการปวดเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะจะค่อยๆดีขึ้นนะแต่ว่าเรื่องของไหล่ติดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบสี่ เดือนเลยนะเกือบปีปีกว่าแหละนะเพราะว่าเวลาไหล่ติดปุ๊บเนี่ยไอการที่กลับมามีการพิสัยของการเคลื่อนไหวเนี่ยจะค่อยๆกลับมาเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือฉีดยาสองทานยาเมื่อมีอาการปวด อันที่สามคือให้ออกกำลังกายนะที่เรียกว่าเป็น pendulum exercise นะคือ pendulum คือการแกว่งลูกตุ้มนะก็คือให้โน้มตัวไปด้านหน้า แล้วก็ค่อยๆหมุน นี่ค่อยๆหมุนกางออกมา ค่อยๆกางกว้างวงค่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆนะตามเข็มบ้างทวนเข็มบ้างแล้วแต่นะครับเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าเกิดไม่ปวดแล้วเนี่ยถึงจะมาบริหารคือให้ไต่กำแพงนะฮะไต่กำแพงก็คือว่าหันข้างก่อนนะแล้วค่อยๆไต่กำแพงตรงนี้ขึ้นไป นะอันที่หนึ่งนะถ้าพอได้เสร็จปุ๊บค่อยๆหันหน้าเข้ากำแพงแล้วค่อยไต่ด้านหน้าเข้าไปเนาะแล้วไอ้การเคลื่อนไหวก็จะค่อยกลับมา พวกนี้ห้ามบีบห้ามนวดนะครับห้ามบีบห้ามนวดเด็ดขาดเนาะเพราะยิ่งไปนวดยิ่งอักเสบเยอะขึ้นกว่าเดิม ถ้าเกิดปวดง่ายให้ใช้ความเย็นประคบนะครับพวกนี้ใช้เวลานานนะในการรักษาเนาะ วัตถุประสงค์สองเรื่องนะในการฉีดยาในการรักษาพวกที่มีไหล่ติดนะหนึ่งก็คือเพื่อลดการอักเสบ
เจ้า
กับอันที่สองคือเพื่อไปขยายแคปซูลนะให้ไอ้มันมี
เจ้า
volume เนี่ยมากขึ้นนะเพื่อจะให้คนไข้สามารถเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะครับ
เจ้า เจ้า
เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อันที่หนึ่งเนี่ยที่เราจะฉีดเนี่ยก็คือฉีดตำแหน่งระหว่างชั้นกล้ามเนื้อกับชั้นเส้นเอ็นนะครับ
เจ้า
เนาะอันที่หนึ่งก็คือฉีดนี่เข็มมาจากขวามือนะดูนิดนึงนะเนี่ยอันนี้เข็มมาจากขวามือ เห็นไหมฮะ
อ๋อเจ้าเจ้า
เนี่ยเราเราไม่ได้ฉีดเข้าเส้นเอ็นนะฮะ
เจ้า
เราฉีดชั้นระหว่างเส้นเอ็นกับกล้ามเนื้อตรงนี้นะ
เจ้า
เนี่ยไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะทำให้เกิดการขาดของเส้นเอ็นเห็นไหม
เจ้า
เราฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะขยายตรงไอ้ตรงตรงนี้มาที่มันมีการติดเนี่ยตรงนี้เนี่ยนิดนึงมันจะเจ็บนิดนึงตรงนี้นะเดี๋ยวหมอค่อยๆเดินยาให้นะ
อืม เจ้า
เนี่ยตรงนี้นะฮะนะ นะเนี่ยเราย่ายยาไป
โอ้
อ่ะหงายมือนิดนึงนะตรงนี้ที่มีการอักเสบเนาะ
เจ้า อ้อ